สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่สมสิเอาแย้มไปเฮ็ดอ่า <coughs> ปุ๋ยเนาะค่ะ แย้มอ่ายายเราเฮ็ดไว้เจ้าของบ้านเก่าเฮ็ดไว้ตั้งแต่ปี อ่าสองพันเจ็ดแล้วค่ะ กับประมาณสิบหกปีแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ สิบหกปีแล้วค่ะ นี่ค่ะ <laughs> อ่าในซื้อนี่เป็นแย้มกาลาปะโลเนาะค่ะ กาลาปะโลนี่เป็น เบอร์รี่ที่หายากค่ะ จะแพงกว่าบลูเบอร์รี่เนาะค่ะแพงก็บลูเบอร์รี่เนาะค่ะลิงไอกาลาโปโลแล้วก็แพงก็ lingonberry ไอลูกแดงๆค่ะ แพงก็ลูกแดงกับลูกลูกดำ เพราะว่ามันหายากพี่น้อง จ้ะ สิบหกปีแล้วพี่น้องมาเบิ่งลักษณะ ว่าแย้มสิบหกปีเป็นยังไง เหนียวข้น <laughs> โอ้โนโน
You have to taste.
โอ้ปานบักขามพี่น้อง
Hyvä. Look very okay.
นี่ค่ะ แม่สมจะเอาไปเฮ็ดอันปุ๋ยเนาะค่ะ บนภูเขามีอ่ะถังขยะสำหรับอ่าเฮ็ดปุ๋ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ส้มสิหิวไปนะคะเอาไปทิ่มบนภูเขาพี่น้อง หนักอยู่เด้ ไอ้บางกระปุกก็แค่สิบสองปีค่ะ แต่ว่าปลูกที่ว่าแม่สมเห็นอ่ะ นานสุดก็ ไอ้ สิบหกปีนะคะนี่ค่ะ ถังขยะ สำหรับเฮ็ดปุ๋ยค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิผ่านบ่จริงๆรัฐบาลต้องให้มีอ่ะ ต้องให้มีถังขยะสำหรับถิ่มอาหารเนาะค่ะถ้าบ่มีถังขยะสำหรับถิ่มอาหารเราต้อง ต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ะพี่น้อง จ่ายเงินเพิ่มแล้วอันรัฐบาลก็สิมี กล่อง กล่องถิ่มถังขยะค่ะ ที่เป็นสำหรับอาหารเนาะค่ะต้องแยกอาหารค่ะ ต้องแยกอาหารกับขยะธรรมดา ถ้าบ่มีไอ้ ถังขยะสำหรับ อ่า ใส่เศษอาหารเราก็ต้องจ่ายค่าขยะเพิ่มค่ะ แต่ว่าแม่สมก็บ่รู้ว่าอันนี้สิผ่านบ่เพิ่นก็มีโฟมค่ะ เพิ่นมีโฟมให้อยู่
มีหาทางพี่น้องเอ้ยหนักอยู่ได้อพี่น้องนี่เยี่ยมแล้วตั้งหลายเอามาจากห้องอันตู้เย็นฟันไปหยิบยินเนาะค่ะแล้วเก็บไว้ ของสำหรับเก็บอาหาร
บันไดเพิ่นเฮ็ดไว้เป็นบันไดปูน แต่ว่าก็คงสินานแล้วล่ะ เริ่ม เริ่มสิพังแล้ว
หนักหนัก
หนักอยู่พี่น้อง จริงๆ ถ้าให้ดีต้อง อ่า เอาเศษใบไม้ เศษใบไม้หรือดินผสมโรยๆเป็นชั้นๆเนาะค่ะถึงจะดี
เอ้ยหนักจุกค่ะ โอ้โอ้ได้ปุ๋ยดีเลยพี่น้อง ปุ๋ยใส่ต้นไม้ปีหน้า โอ้ได้หลายอยู่
แม่ส้มกะเทแยมทั้งหมดลงไปแล้วแล้วเนาะค่ะ ทั้งหมดก็ห้าถัง แต่ว่าถ้าให้ดีจริงๆต้อง ใส่เป็นสั้นๆค่ะพี่น้อง อ่าแต่ละสั้นนี่ก็ต้องเอาใบไม้ใส่ก่อนค่ะ ใส่ใบไม้แล้วก็ใส่แยม หรือว่าเศษอาหารค่ะ ใส่เป็นสั้นๆเขาจังสิได้อ่าดินดีค่ะ เอาใบไม้เอาอย่างมามาผสมน้ำเนาะค่ะ อ่า อันนี้ถังขยะเจ้าของบ้านเก่าเฮ็ด ไว้ค่ะ จริงๆนี่ที่ฟินแลนด์ค่ะเขาต้องแยกขยะเนาะค่ะ บ้านแต่ละหลังต้อง อ่าแยกขยะสำหรับขยะทั่วไป เศษอาหารหรือว่าอ่า อ่าพวกแก้วนี่เขาก็ต้องเอาไปทำเอาไปถิ่มตามห้างที่เพิ่นอ่ารับถิ่มแก้วค่ะ แล้วก็กล่องต่างๆค่ะกล่องพิซซ่ากล่องต่างๆค่ะเราต้องแยกแยกขยะนะคะที่ฟินแลนด์ อ่า อ่าแต่ละบ้านก็ต้องมีถังขยะสำหรับ ถิ่มเศษอาหารค่ะ ถ้าบ่มีนี่รัฐบาลอ่า อ่าก็สิมีมีอ่าถังขยะเนาะค่ะ มีถังขยะแล้วก็ สำหรับถิ่มเศษอาหารแล้วเราก็ต้องจ่าย จ่ายค่าขยะเพิ่มค่ะ ถ้าบ้านใดบ่อยากจ่ายค่าขยะสำหรับ อ่าทิ้งเศษอาหารเพิ่มก็ต้องมี ถังขยะสำหรับทิ้งเศษอาหารเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้แม่ส้มก็บ่รู้ว่าสิผ่านบ่เพราะว่าที่คอนโดแม่ส้มก็เป็น อ่าถังขยะแบบนี้แบบเดียวกันค่ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่โฟมเนาะค่ะบ่ได้ใส่โฟมคือของตรงนี้ เรารัฐบาลเพิ่นก็สิซุ่มมาเช็คแต่ละที่ค่ะ เพิ่นบ่ได้ซุ่มเช็คทุก เพิ่นบ่ได้มาเช็คทุกหลังค่ะ แต่ว่าอาจสิมาซุ่ม แล้วก็มีอยู่ปีหนึงเพิ่นไปเช็คที่คอนโดแม่ส้มค่ะ เพิ่นว่าบ่ผ่าน เพราะว่าบ่ได้มีโฟมแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้แม่ส้มก็บ่แน่ใจว่าสิผ่านบ่เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นใส่ เพิ่นใส่โฟมไว้เนาะค่ะ เพิ่นใส่โฟมไว้ อ่า ถังขยะสำหรับ สำหรับเฮ็ดปุ๋ยแบบนี้ก็ ราคาค่อนข้างค่อนข้างแพงอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าให้ดีก็สามร้อยยูโรขึ้นไปก็ ก็เป็นหมื่นกว่าบาทขึ้นไปพี่น้องนี่ค่ะ แล้วก็เวลาเอาดินออกมาเวลาเป็นปุ๋ยแล้วเขาก็สิเปิดตรงนี้นะคะแต่ว่าบ่รู้ว่าอันนี้เปิดได้บ่ ค่ะนี่นะคะพี่น้อง อ่าตรงนั้น ตรงนั้นเป็นเจ้าของบ้านเก่าเพิ่นเอาอิฐที่เหลือจากเฮ็ดบ้านแต่สมัยเจ็ดสิบสามปีที่แล้วค่ะที่เพิ่นเริ่มเฮ็ดบ้านหลังนี้ อิฐเหลือเพิ่นเอามาก่อนะคะก่อก่อเป็น อ่าสี่เหลี่ยมแล้วเพิ่นก็เอาเศษใบไม้ใบไม้ทิ่มค่ะ ตะกี้ก็ลักษณะอ่าเจ้าของบ้านเก่าก็น่าสิชอบชอบปลูกต้นไม้ชอบเฮ็ดสวนอยู่ค่ะเห็นกระถางต้นไม้อีหยังเพิ่นหลายอยู่ แม่สมสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งเห็ดพี่น้อง บ่รู้ว่าเห็ดอีหยัง บ่รู้ว่าเห็ดหยังเกิดขึ้นข้างถังขยะนี่พี่น้องนี่ นี่ค่ะ อยู่ในอันนี้ก็มี อยู่ในถังนี่ก็มีพี่น้อง นี่ไหม เพียเต็มอยู่ นี่ไหม โอ้ย ฟังผุนแห่งดอกไง ก็บ่กล้ากินแล้วเนาะ <laughs> มันเห็ดกินได้ก็บ่กล้ากินดอกพี่น้อง <laughs> มันอยู่ใกล้ถังขยะโพด นี่ บ่รู้ว่าเพิ่นเอาหยังมาถิ่มไว้แน่ นี่ค่ะพี่น้อง บริเวณด้านบนที่แม่สมเอาถังขยะมาถิ่มนี่เป็นเนินเขาหลังบ้านเนาะค่ะ อ่าตรงบริเวณนี้แม่สมว่าจะเฮ็ดโรงปลูกผักค่ะ เฮ็ดอ่า ไว้บ้านในเมืองอีกที่อีกอีกพร้อมค่ะ อ่ามันกะเวลามามาอ่ามาอยู่นี่ก็สิ สะดวกสบายก็สิได้ อ่าปลูกผักหรือว่าก้าเบี้ยผักอหยังไว้ ค่ะหรือว่าปลูกผักไว้กินอยู่นี่น้ำค่ะ ส่วนกำแพงด้านหลังปีต่อต่อไปแฟนแม่สมก็ว่าสิเฮ็ดกำแพงค่ะตอนนี้มีเป็นโคดลวดที่เพิ่นกั้นไว้อยู่เนาะค่ะ ว่าสิเอาเฮ็ดกำแพงเป็นอ่าเอาแผ่นโซลาร์เซลล์มาใส่ค่ะเพราะว่าอ่าตรงอ่าอ่ากำแพงด้านหลังนี่จะแดดทั้งวันเลยค่ะแดดทั้งวันแดดดี ถ้าจะเอาแผ่นโซลาร์เซลล์มา ใส่หลังคาแดดมันบ่ดีพี่น้องเออฟังฟังเช้าสีแดดอ่า แดดฝั่งนี้ฝั่งซ้ายสีแดดฝั่งนี้มันต้องใส่สองฝั่งพี่น้อง นี่ค่ะถ้าใส่ตรง ตรงที่แม่สมว่าเนี่ย ถ้าใส่บริเวณที่ว่าจะทำรั้วเนี่ยมันแดดทั้งวันเลยเนาะค่ะ จะได้ประหยัดอ่าพลังงานเนาะค่ะ ค่าไฟอยู่ฟินแลนด์กับแพง นี่ค่ะ ก็คงสิอีกหลายปีอยู่ดอกพี่น้องอืมค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆทีละนิดละหน่อยค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จังไดมื้อนี้กับซ้ำนี่ก่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ